สบายดีเนาะ FC ทุกคนสบายดีสาวลราสาวต่า,า,างประเทศเนาะมือนีปเปิดมาไมา่บาทเนาะก็ได้จะมาอัปเดตล่าสุดโครงการพัฒนาแคมของที่นครปากเซปัจจุบันนี้ยังเที่ยวเห็นไงพี่น้องเลยโมยกอร้ายเนาะแต่ยังไปบทท่านหอดไซเนาะยังไปบทท่านหอดไซหลายเดือนก่อน่าเดือนหนึ่งสองเดือนก่อนที่ขวัญม,มาไทยคะ่ะมันเป็นจะได้มันก็นยังเป็นอย่างสาั้นที่เขาเนะพี่น้องเนาะยังบทท่านมีความคืบหน้าเถอสสาหรับ โครงการพัฒนาแก้มของทีนครปากเซภูนะขอคีมากตั้งแต่ปากน้ำเซโดนกันยังคือเก่าพี่เนาะมันกืนยังพูนด,ดินึืนแบบนี้คือเกา่าขาบบนลเท้ายางนี่ก็เป็นขั้นคู่ที่มีความสูงเนาะความสูงประมาณสักสองเมตรสองเมตรหาจากฝืนตรวนั้นเนาะกตยังบัดนันมียังคืบหนาพี่เนาะยังมีคือเกา่ายังคือเกา่ายังบัดนันวาปูกหงายยังบัดันวา,าเป็นหูปเป็นหางของสวนสาธารณะเถือเนาะดังทีเป็น ในพังการออกแบบก่อนหน้านี้เนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะจากทางตัวรันมานเนี่ยก็ประมาณสักห้าสิบหรือหกสิบเมตรเด็ดพี่น้องประมาณห้าสิบหรือหกสิบเมตรเด็ดอ่อ่าแน่นอนควรไปกระเชิดเป็นสวนสาธารณะกันนะตามพังเพิ่นตามการออกแบบเพิ่นก่อนหน้านี้เนาะของโครงการเพิ่นว่าจะมีการปลูกดอกไม้ เหมือนครับทีนคะรหลวงเวียงแก่นอะไรเนาะเหมือนกับแคมของทีนคะรหลวงเวียงแก่นแต่ว่าในะปัจจุบันนี้ก <iology. S 1> ็ยังไ่ไปหอดใช้ปี่นอยู่วนันเล็กหน่อยเข้ขากาเตบานเตนเต,ต่อดินเชยเนาะเพราะว่ามันเป็นเดินเป็นยังส่วนเบือ,อกเนาะเบือกกันเจือนเป่นกับปูบล็อกเนาะบล็อกเดียมบล็อกเดียมปัจจุบันนี้ก็มีอย,ายา่างียังอ่ะเกิดขึ้นมาแล้วปัจจุบันนี้ก็มีอย่างียังเกิดขึ้นมาแล้วฟังนั้นก็เส้นกันนะพี่น้อเมืองพคนท่อง ว่าเมืองเก่ากยังซ้ําเก่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้ไปฮอดไสบ่ทันได้ไปฮอดไสเทื่อยังซ้ําเก่านี่ละพี่น้องก็บ่ได้อัปเดตหลายพี่น้องลมลมแห้งมื้อนี้ฝนตกมื้อนี้ฝนตกลมแหงก็สิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งแค่ซ่ํานี้ละพี่น้องเนาะ เนดังจິตใจน้ำเสและดวงดอกไม้พกุลากินห นี่กัโอ้ยนกลมกลมลงพี่น้องเห็นไ่มยนพี่น้องวันนี้บวกเราโร่นมาวินเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสภาพอากาศมันลมแห้งหลายลมแห้งลายเบื้องลูบนี่ก็จะเป็นเพื่อหาปลาของปลาสชนเนาะของซาบะคนเล่า,านเนาะในแหละพี่น้องเลยเพราะว่าปกติแต่กับพืนกระจอแบบนี้จะร่นเป็นหาปลาเพราคือเฮ็ดตูบนอนเนาะเปล่าหาทางกะเวนหาทางขึ้นอาจจะเป็นการหาปลาคล้ายเอียงแบบประมาณนี้เนาะ แต่ก่อนมันจะมีหาดนะอยู่บนของกัวแต่ว่ากระดูดดูดไายขึ้นมาเนาะดูดไายขึ้นมาเห็ดกันเจือนแล้วกากมันจะมีรักเนาะรักตอมมอ,อเป็นรักกันนั้นเป็นรักซีเมนต์ตั้งอยู่กันเนี้ยงไล่กันอยู่กันมีแต่เนื้อหอดไตพี่น้องสำหรับแม่น้ำคลองมีตั้งแต่ผักเนื้อหอดปากไตด,ดีพี่เนาะอ่าบางคนก็นว่ารักเป็นนักเขียรแดนนะว่างแล้วไตอันนั้นคอยกระชีบเอาให้ทุกคนฟังเนาะมันมเมนรียกนักเขียรแดนเนาะนักที่เขาเห็นอยู่กลางน้ำคลองนั่นนะเป็นซีเดียมเป็นแบบคันได้ครับ อันนั้นคือรักที่ฝรั่งเศสเป็นไม้ใหวว่าบนนั้นมันมีแกงมันมีก้อนหินเนาะเพราะว่าในสมัยก่อนเพิ่นเดินเพื่อเพิ่นจะใส่เพื่อในการขนส่งสินค้าขึ้นแจะเนื้อหดใตแลาวมันจะเสียเเเส่ยงเกิดอุบัติเหตุเสี่ยงเกิดตามกีหินเนาะตามแกงตามยางเพิ่นกาเหตุรักตัวนี้ไม้ไหว่าบนนี่มันมีมันมีแกงเด้อมันมีก้อนหอินใหญ่เด้อนะอยู่รุมนะมันนะเเป็นแนวทางเพื่อเพิ่นวานสายเพื่อกำพันเพิ่นถ้าว่าน่ามัมนดุบ นั่นมันขืนไก่รักตัวนั้นก็นตือว่าปลอดภัยเนาะก็นตือว่าอ่าเพื่อกับปันสมาแดนมาไรกันไรไเนาะแต่ถ้ายังเห็นนักตัวนั้นก็แสดงว่าเพื่อกับปันนั้นตรงดีทั้งตรงบร่ไปไก่รักตัวนั้นเพราะว่าเขียนั้นมันจะมีแก่อันนั้นคือสมัยฝรั่งเปรนเทศไว้มันก็ลงเรือมาจนดหอดปัจจุบันนี่แหละพี่น้องเลยตอนนี้ฝนกำลังจะตกเนาะฝนกำลังจะตกดูที่คัวไม้ตัวนั้นเห็นบ่พี่น้องเป็นฝนแนี่ยหรือเป็นกี่วฝนแน่พี่น้องเลยสภาพอากาศตอนนี้ถือว่ายำแย่ดี เป็นไอ้ทนะี่เป็นนี่คือเพื่อประชาชนปัญหาป่าได้ก็เป็นตูบของประชาสัมพันธ์เอสเซารไว้เดี๋ยวบ่าวเจ้าสิขี่รถไปหอดุ่นนอเป็นหอดเฮือนเฮือนของอ่าเฮือนของเจเดือนภาษาปากเซอเอินเจเดือน,เเรอนประธานบริษัทหรือว่าเจ้าของบริษัทดาวเฮืองกาแฟดาวเฮืองแต่ว่าปัจจุบันนี้กาแฟดาวเฮืองกับอ่าบุญส่วนหนึ่งก็เป็นของรัฐบาลเนะาะกระทรวงการเงิน แต่แเดี๋ยวขอสีาพาทุกคนขี่ไปวัดนั่นเนาะ<ม>อยากเห็นไกลๆก,ก,กันว่าจะเป็นอย่างไรอ่า นี้ก็จะเป็นขว้า,าขนมคองเาวญี่ปุุนนะพี่น้องนะบิวดีดีคอยบุกคยคียมาห่อนี่เจือเกลืออุปกรณ์อันนี้กเพิะะนนนเ่นบริเฮตมาห่ดนี่วันนี้นท,นทุกคนไปาว่วยหวยวันทักจอดเมื่อกี้อะไรพี่น้องห้วยวันทักจอดเมื่อกี้าาน,นี่เข้ามาอ่อนบรินีเข้ามาเย็นขว้อยู่ไกลๆความยิ่งใหญ่ของขวความงามเนาะคือว่าสวยงามดีอันนี้ก็จะเป็นเฮื่อนของภาษาปากเซียงเรือว่าเจ๊เรือเนาะหรือว่าทานเดือเรือดีบ้างอย่างเง้ประมาณนี้แหละเนาะเป็น ผูกกอตั้งบริษัทดาวเฮืองหรือว่าห้องงานกาแฟดาวอ่ะแนเนาะกาแฟดาวน,น,นายขาบนะบอลน,นั่นตึกตัวนั้นก็จะเป็นโรงแรมจัปสักแกรนด์โฮเทลอ่อโรงแรมจัปสักแกรนด์โฮเทลอันนี้ถือว่าเป็นมอนตีสุดของโครงการพัฒนาเข้มข้นคนครปากเซเลยได้พี่น้องเลยถือว่าสุดฐานนับจากนี้ก็ถือว่าเกี่ยวไปเนาะเกี่ยวไปพวกนี้หอดท่าง หอดปากแม่นำ้ำเสโดนจากนี้ไปก็ประมาณก็ประมาณหาได้หกกิโลเมตรหาได้หกกิโลเมตรไหนจะได้อยู่เนาะแต่ก็เกี่ยขึ้นไปเทิงอีกเนาะไปหอดบานโพธิ์ตัดบานแฮน่หมดเลยเนาะไกลกับหลายสิบกิโลเมตรพี่เนาะโครงการตัวนี้เนแต่ว่าในส่วนในส่วนบนเก้มโค้งนี่กับยังบนท่านมียังอ่าเปลี่ยนแปลงเถื่อยังคือเก่าเนาะยังคือเกา่านับตั้งแต่ผมมาถ่ายคลิปประมาณหลายเดือนก่อนกับ ยังคือเก่าพี่น้องเลยยังบัทันมียังเปลี่ยนแปลงแื่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็จะมีเพียงแค่เบื้องหน้านี้เนาะปูตัวนอนปูอิซปูตัวนอนเนาะนางบอลน,นี่นางเที่ยวเฮนเน,นี่แหละเป็นกระไม้ใหม่ไว้ไม้ใหม่ไว้ปูตัวนอนแต่ว่าตอนนี้คือฝนตกแหละพี่น้องเลย,ยกระชีใดราบลาพลีาพ่ด้านนองไปก่อนเนาะมืดนี่แหละพี่น้องขรัวมิตรภาพเหล้าญี่ปุ่นเป็นทื่นซวยเรือล่าจากรัฐบาลเนี่ยประชาชนญี่ปุน่น ที่เพิ่นสร้างมาที่เพิ่นสร้างให้อ่าประมาณปีประมาณปีสองสองพันสองพันเอ็ดปีสองพันหรือปลือยี่ยงโบจือเลยประมาณประมาณปีสองอีกพันเอ็ดสองพันสองสองพันสามเปไรพี่น้องขวดตัวนี้นะกะสีขาวเศร้าปีประมาณเศร้าปีแล้วขวดมิตรภาพเหล้าญี่ปุ่นญี่ปุ่นสร้างให้เนาะขวดเกือบทุกแห่งอยูไบเต็ดเหล้าโดยเฉพาะเส้นทางเด็กที่จิบซ้ำไต่ะ เป็นทื่นสุดเดือล่ะจากญี่ปุ่นอ่แต่ว่ามันก็มีเหตุที่เพิ่นจะสุยเดือล่ะเนาะมีเหตุแหละแต่ว่าขคอยบ่เว้าเนาะอสุดยอดพี่นอ้องนี่เฮือจักอันนะไรคือเฮือจักนะพี่นอ้องอันคือเฮือจักเพิ่นใส่เพียกใส่หม่องวิวงามพี่นอ้องวิวงาม